สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าวกับดิฉันณัฐชาวีวานิชสุราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีผ่านทางช่องทางที่หลากหลายไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube รวมถึงแอปพลิเคชัน TikTok ให้คุณผู้ชมได้ติดตามข้อมูลข่าวสารกันตลอดทั้งวันนะคะสำหรับเลขผู้ที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สะสมทั่วโลกตอนนี้เนี่ยทะลุเกินกว่า เจ็ดสิบแปดล้านสามแสนคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วถ้าเกิดพูดถึงโควิด สิบเก้า ที่กลายพันธุ์ไม่ได้มีเฉพาะเพียงแค่ที่สหราชอาณาจักรเท่านั้นนะคะตอนนี้พบที่แอฟริกาใต้ด้วยค่ะซึ่งทาง BioNTech เขาก็ยังคงยืนยันว่าวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ของเขาสามารถที่จะจัดการจับกับเจ้าเชื้อไวรัสที่กลายพันธุ์นี้ได้ในขณะเดียวกันองค์การอนามัยโลกก็ได้มีการให้ข้อมูลกันออกมาไม่ต้องกังวลใจแต่อย่างใดไม่ต้องวิตกแต่อย่างใดค่ะถ้าเกิดว่ากาดยังคงยกสูงเพราะอะไรสืบเนื่องจากไวรัสกลายพันธุ์อันนี้ถือเป็นเรื่องปกติและธรรมดาอย่างมากนะคะสำหรับประเทศไทยของเราตอนนี้เนี่ยยังคงมีการคุมเข้มบรรดาแรงงานต่างด้าวไม่ให้ลักลอบเข้ามาในประเทศไทยอย่างผิดกฎหมายค่ะวันนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมมาตามกันเพิ่มเติมด้วยสำหรับรายละเอียดใครที่อยากจะเข้ารับการตรวจว่าตนเองติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือไม่ถ้าเกิดว่าจะเข้าไปตรวจฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายจำเป็นที่จะต้องมีเกณฑ์อะไรบ้างแล้วในขณะเดียวกันไม่ใช่เฉพาะเพียงแค่เรื่องของไวรัสโควิด สิบเก้า เท่านั้นที่เราจะนำเสนอกันในช่วงเวลาของรายการคนหลังข่าววันนี้นะคะเรื่องของสภาพอากาศก็ยังคงต้องตามกันค่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยหลายพื้นที่ของประเทศไทยอุณหภูมิลดลงอากาศหนาวเย็นโดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่ตอนบนคือภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือแต่ถ้าเกิดว่าลงไปดูในพื้นที่ภาคใต้ยังคงต้องเฝ้าระวังและเตรียมความพร้อมรับมือกับฝนที่จะตกลงมาอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวในช่วงท้ายรายการก็จะมีรายละเอียดในเรื่องของสภาพอากาศมานำเสนอกันด้วยนะคะแต่ว่าช่วงแรกนี้ค่ะเรามาเริ่มต้นกันก่อนที่แถลงการของท่านนายกรัฐมนตรีที่ออกอากาศผ่านทางรวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยเมื่อวานนี้ช่วงเวลาประมาณ สิบแปดนาฬิกาถึงความห่วงใยกับการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ภายในประเทศหลังจากนี้ต่อไปจะมีการเพิ่มมาตรการคุมเข้มให้มากขึ้นโดยต้องกวาดล้างคนที่ลักลอบนำเอาแรงงานเข้าเมืองผิดกฎหมายให้หมดสิ้นไปนะคะโดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้มีการออกแถลงการเมื่อวานนี้ผ่านทางโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยค่ะก็มีการชี้แจงถึงการระบาดใหม่ของโควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครว่ามีมาตรการดำเนินการอย่างเร่งด่วนตอนนี้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ทั่วโลกเข้าขั้นวิกฤตเพราะฉะนั้นประเทศไทยก็ต้องระวังตั้งการให้สูงขึ้นต้องเพิ่มและปรับมาตรการต่างๆให้รัดกุมมากขึ้นค่ะ สถานการณ์ที่จังหวัดสมุทรสาคร ปัจจุบันมีการกักกันและอยู่ระหว่างการสอบสวนโรคในเชิงรุก ทั้งยังมีมาตรการเข้มงวดขึ้น ทั้งที่สมุทรสาครและจังหวัดใกล้เคียง รวมถึงอาจจำเป็นต้องเพิ่มมาตรการเพิ่มเติมนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งกิจกรรมเฉลิมฉลองปีใหม่จะมีมาตรการอย่างไรหรือว่าต้องงดการจัดงาน ประชุมสบคและจะมีการออกมาตรการที่เหมาะสมกับสถานการณ์ต่อไปค่ะท่านนายกรัฐมนตรีย้ำเลยว่าเหตุที่เกิดขึ้นมีสาเหตุมาจากคนไม่กี่คนที่ละเลยความรับผิดชอบต่อสังคมและมีพฤติกรรมที่เห็นแก่ตัวสร้างปัญหาให้กับคนเป็นล้านล้านคนได้ส่วนขบวนการนำแรงงานเถื่อนเข้ามาในประเทศไทยก็ต้องถูกดำเนินคดีและทำลายให้สิ้นซากไม่ว่าจะเป็นจากเจ้าหน้าที่รัฐหรือประชาชนที่เกี่ยวข้องเพราะการแพร่ระบาดในครั้งนี้ตรวจพบผู้ติดเชื้อจากแรงงานต่างด้าวมากที่สุดก็มั่นใจแล้วค่ะว่าถ้าเกิดเราทุกคนยังคงร่วมมือกันแบบนี้ได้เราจะยังคงเป็นหนึ่งในประเทศที่ได้รับผลกระทบน้อยที่สุดในโลกโดยจากนี้ไปก็จะมีการเร่งจัดหาและพัฒนาวัคซีนให้พร้อมใช้งานได้เร็วที่สุดนั่นเองค่ะส่วนเมื่อวานมีการประชุมคณะรัฐมนตรีนะคะที่ประชุมก็มีมติเห็นชอบกับร่างพระราชบัญญัติโรคติดต่อฉบับที่ปีพุทธศักราชซึ่งถือเป็นการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติโรคติดต่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เกี่ยวกับการดำเนินการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโรคติดต่อเพื่อให้มาตรการทางกฎหมายมีความเหมาะสมในการแก้ไขปัญหาสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า และโรคติดต่ออื่นๆที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตได้อย่างมีประสิทธิภาพรวมทั้งกำหนดโทษสำหรับผู้ที่ฝ่าฝืนคำสั่งของเจ้าพนักงานควบคุมโรคติดต่อประจำด่านควบคุมโรคติดต่อระหว่างประเทศที่ให้แยกกักหรือกักกันโรคหรือผู้ที่ไม่แจ้งต่อเจ้าพนักงานควบคุมโรคเมื่อพบว่าตนเองเป็นหรือสงสัยว่าเป็นโรคติดต่อเพื่อเป็นการป้องปรามไม่ให้ผู้ที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศหลีกเลี่ยงการกักตัวโดยหน่วยงานของรัฐสำหรับร่างพระราชบัญญัติโรคติดต่อฉบับแก้ไขเพิ่มเติมจะเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการกฤษฎีกาและรัฐสภาต่อไปค่ะตอนนี้ยังคงให้ใช้พระราชกำหนดการบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินบังคับใช้ไปพลางก่อนในขณะเดียวกันที่ประชุมเมื่อวานก็เห็นชอบขยายระยะเวลาให้ต่างด้าวอยู่ในประเทศไทยได้อีก สิบห้า วันนะคะซึ่งรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีคุณไตรศุลีไตรสรณกุลก็กล่าวว่าคณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบกับร่างประกาศกระทรวงมหาดไทยเรื่องของการเพิ่มระยะเวลาการอนุญาตให้คนต่างด้าวบางจำพวกอยู่ในราชอาณาจักรเป็นกรณีพิเศษตามที่กระทรวงมหาดไทยเสนอเนื่องจากคนต่างด้าวที่เดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรเป็นการชั่วคราวทั้งประเภทที่ต้องรับการตรวจลงตราจากสถานเอกอัครราชทูตสถานกงสุลและประเภทได้รับการยกเว้นการตรวจลงตราซึ่งมีระยะเวลาการพำนักในราชอาณาจักรไม่เกิน สามสิบ วันนับตั้งแต่วันที่เดินทางเข้ามาโดยคนต่างด้าวต้องเข้ารับการกักกันเป็นเวลา สิบสี่ วันทำให้มีระยะเวลาไม่เพียงพอ สำหรับการดำเนินกิจกรรมตามวัตถุประสงค์ที่ได้รับอนุญาตเพราะฉะนั้นจึงเห็นควรขยายระยะเวลาการพำนักในราชอาณาจักรของคนต่างด้าวประเภทดังกล่าวอีก สิบห้า วันรวมเป็นทั้งหมด สี่สิบห้า วันไปจนถึงวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ส่วนในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครเมื่อวานนี้ต้องยอมรับนะคะว่าเป็นข่าวใหญ่ออกมาตั้งแต่ช่วงเช้าไปจนถึงช่วงเย็นเลยค่ะที่ว่าแรงงานต่างด้าวที่ถูกกักตัวอยู่เนี่ยเขามีการทุบกำแพงหลบหนีออกจากสถานที่กักตัวเพราะฉะนั้นก็เลยเดือดร้อนถึงท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครต้องออกมาให้ข่าวนะคะว่าสิ่งที่มีการแชร์กันในโลกออนไลน์เนี่ยเป็นข้อมูลที่คลาดเคลื่อนไม่ตรงกับความเป็นจริงนะคะถึงแม้ว่าจะเห็นช่องว่างรูใหญ่ของกำแพงแต่ว่าตอนนี้เพื่อความสบายก็ได้ทำการเพิ่มลวดหนามไฟส่องสว่างและจัดเวรยามเพื่อที่จะไปเฝ้าที่ช่องกำแพงดังกล่าวแล้วอย่างที่บอกไว้ภาพที่คุณผู้ชมเห็นจากหน้าจอในเวลานี้เนี่ยค่ะเป็นประเด็นดราม่าบนโลกโซเชียลอย่างรวดเร็วทีเดียวนะคะหลังจากที่เขาแชร์ภาพนี้พร้อมข้อความระบุว่าแรงงานต่างด้าวที่ถูกกักตัวในตลาดกลางกุ้งจากสถานการณ์ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ทุบกำแพงแล้วหลบหนีออกมาเห็นภาพแบบนี้ก็สร้างความวิตกกังวลให้กับประชาชนทั่วไปที่ได้รับทราบข้อมูลค่ะเพราะฉะนั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครคุณวีรศักดิ์วิจิตรแสงสีก็เลยต้องออกมาแถลงยืนยันว่าข้อมูลที่แชร์กันเนี่ยไม่เป็นความจริงจุดนี้เป็นช่องกำแพงที่ชาวบ้านในบริเวณใกล้เคียงตลาดกลางกุ้งเขาใช้ในการสัญจรมานานเป็นปีแล้วอะค่ะตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาก็มีการนำเอารั้วลวดหนามมากั้นก็กั้นกันตั้งแต่วันที่ประกาศให้ตลาดกลางกุ้งเป็นพื้นที่กักกันแล้วก็มีการเสริมรั้วลวดหนามให้หนาแน่นมั่นคงมากยิ่งขึ้นทันทีที่มีข่าวลือออกมาโดยให้เจ้าหน้าที่ไปจัดชุดเฝ้าเวรยาหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันเฝ้าระวังตลอดเวลานอกจากนี้ก็มีการติดตั้งไฟฟ้าส่องสว่างเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะซึ่งจากการตรวจสอบตั้งแต่ได้ประกาศให้ตลาดกลางกุ้งเป็นพื้นที่ห้ามเข้าออกเด็ดขาดไม่มีการลักลอบออกจากพื้นที่ตามช่องทางดังกล่าวแต่อย่างใดค่ะแต่ว่าก่อนหน้าที่จะประกาศให้พื้นที่ตลาดกลางกุ้งเป็นเขตควบคุมเนี่ยก็อาจจะมีการลักลอบออกจากพื้นที่ของแรงงานต่างด้าวก็เป็นได้เราต้องเข้าใจนะคะว่าแรงงานเมียนมาที่อยู่ในตลาดกลางกุ้งเขาไม่ได้เป็นผู้ต้องหาเขาไม่ใช่นักโทษสิ่งที่ท่านผู้ว่าบอกว่าเป็นห่วงคือความกดดันของแรงงานเมียนมาถ้าเกิดมีเหตุการณ์ที่กดดันแรงงานเมียนมาซึ่งอยู่ในตลาดกลางกุ้งจริงๆเนี่ยเดี๋ยวคน สามถึงสี่พัน คนในตลาดกลางกุ้งเขาก็อาจจะรวมตัวกันแล้วก็ไปรื้อรั้วลวดหนามออกทุกวันนี้ ทางจังหวัดเขาใช้วิธีการขอความร่วมมือให้แรงงานต่างด้าวอยู่ในพื้นที่ เพราะฉะนั้นพวกเราจำเป็นที่จะต้องสร้างบรรยากาศที่ดีค่ะ ต้องระลึกไว้เสมอว่าเรากำลังต่อสู้กับโรคร้าย เราไม่ได้มาต่อสู้กันเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรสร้างกำลังใจให้แก่กันและกัน เพื่อให้การแก้ปัญหาบรรลุตามเป้าหมาย ในส่วนของผู้ที่เผยแพร่ภาพและข้อความที่สร้างความตื่นตระหนกให้กับประชาชน ล่าสุดเห็นว่าเขาออกมาขอโทษแล้วก็ทำการลบโพสต์ดังกล่าวออกไปแล้วนะคะ ลองไปดูต่อสำหรับการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจกันหน่อยค่ะ พลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้ข้อมูลมานะคะว่าตอนนี้เสนอแนวความคิดไปที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องในเรื่องการควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครให้จัดผู้ประสานงานที่สามารถสื่อสารทำความเข้าใจกับชาวเมียนมาที่ถูกกักตัวไว้บริเวณตลาดกลางกุ้งและหอพักแรงงานต่างด้าว หลังจากที่พบว่าบางส่วนเขามีความพยายามออกมาจากพื้นที่กักกัน เพื่อให้เกิดความเข้าใจถึงการควบคุมโรคและลดความคับข้องใจที่อาจจะนำไปสู่การก่อเหตุการณ์ความวุ่นวายในอนาคตค่ะสำหรับบริเวณรอบนอกพื้นที่กักตัวก็มีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดป้องกันการเคลื่อนย้ายแรงงานต่างด้าวพร้อมกับปรับแก้ได้ตามสถานการณ์ขณะเดียวกันให้ตำรวจร่วมกันกับหน่วยงานด้านสาธารณสุขไปจัดชุดสอบสวนโรคตรวจสอบการเดินทางของผู้ติดเชื้อและกลุ่มเสี่ยงเพื่อควบคุมโรคส่วนมาตรการคุมเข้มชายแดนก็ได้สั่งจัดชุดปฏิบัติการพิเศษจากส่วนกลางลงพื้นที่ชายแดนเพื่อตรวจสอบข้อมูลขบวนการลักลอบนำแรงงานต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายหลังจากที่มีข้อมูลกล่าวอ้างว่าอาจจะมีผู้มีอิทธิพลในพื้นที่รู้เห็นกับเจ้าหน้าที่ในการนำแรงงานผิดกฎหมายเข้ามาในประเทศไทยยืนยันนะคะว่าถ้าเกิดพบเจ้าหน้าที่รัฐไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานใดเข้าไปเกี่ยวข้องจะต้องถูกดำเนินคดีอย่างเด็ดขาดค่ะขณะเดียวกันก็ได้กำชับตำรวจตระเวนชายแดนและตำรวจตรวจคนเข้าเมืองให้เข้มงวดในการลาดตระเวนชายแดนกันอย่างต่อเนื่องซึ่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็แสดงความห่วงใยสำหรับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เสี่ยงโดยสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปศึกษาข้อมูลเพื่อทำประกันสุขภาพให้กับตำรวจที่ต้องปฏิบัติงานในพื้นที่แพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งก็จะนำร่องในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครเบื้องต้นได้ให้หน่วยแพทย์โรงพยาบาลตำรวจลงพื้นที่ไปตรวจโรคตำรวจประมาณ สองร้อย คนแล้ว แต่ว่ายังไม่พบผู้ติดเชื้อนะคะ จะพบว่ามีอาการป่วยอยู่หนึ่งนาย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยรับมาเฝ้าระวังอาการที่โรงพยาบาลตำรวจ นอกจากนี้ก็มอบหมายให้โรงพักหรือหน่วยงานต่างๆของตำรวจไปจัดหาอุปกรณ์ป้องกันโควิด สิบเก้า ให้เพียงพอต่อความต้องการ พร้อมกับทำประกันสุขภาพตำรวจผู้ปฏิบัติงานที่มีความเสี่ยงจะนำร่องตำรวจกว่า เก้าร้อย นายที่ปฏิบัติงานในจังหวัดสมุทรสาคร โดยเน้นย้ำเลยค่ะว่าการเบิกจ่ายเบี้ยเลี้ยงโควิด สิบเก้า นั้นต้องเป็นไปอย่างโปร่งใสและทุกคนจะต้องได้รับภายในสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ค่ะ คราวนี้ลองไปดูในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการกันบ้างนะคะคุณผู้ชมคะเพราะว่าเมื่อวานนี้มีการรายงานข้อมูลกันออกมาพบตัวเลขผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สะสมของจังหวัดสมุทรปราการเพิ่มขึ้นเป็น แปด รายอะค่ะเพราะฉะนั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดจึงมีหนังสือด่วนที่สุดออกมาเราเห็นการแชร์กันในโลกออนไลน์ตั้งแต่ช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาแล้วนะคะที่มีการปิดสถานที่ที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นั่นเองค่ะอย่างที่เรียนให้คุณผู้ชมได้รับทราบนะคะว่าเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาท่านผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะมีการออกหนังสือด่วนที่สุดในการปิดสถานที่สำคัญที่เป็นแหล่งของการแพร่เชื้อโควิด สิบเก้า ได้เอ่อขออภัยค่ะไม่ใช่สมุทรปราการนะเป็นที่สมุทรสงครามนะคะผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงครามคุณชรัตน์บุญณศักดิ์ในฐานะผู้กำกับการที่เสี่ยงต่อการแพร่ระบาดของโรคติดต่ออันตรายเป็นเวลา สิบสี่ วันนับตั้งแต่ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังจากเมื่อวาน รับการยืนยันยอดสะสมผู้ป่วยโควิดรอบใหม่อยู่ที่ แปด รายค่ะสำหรับสถานที่ที่ถูกสั่งปิดให้บริการก็จะมียกตัวอย่างเช่น ร้านเกม ร้านคาราโอเกะ โต๊ะสนุกเกอร์ สถานศึกษา ฟิตเนส สนามกีฬา สระว่ายน้ำ ร้านนวดและสปา คลินิกเสริมความงามเป็นต้น ขณะที่ร้านเสริมสวย หรือร้านทำผมชายหญิงยังเปิดให้บริการได้ตามปกตินะคะ ส่วนห้างสรรพสินค้าอนุญาตให้เปิดเฉพาะซูเปอร์มาร์เก็ต แผนกขายอาหาร ขายสินค้าเบ็ดเตล็ดที่จำเป็นต่อการดำรงชีพ รวมไปถึงบริการธนาคารและการติดต่อสื่อสารค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีสถานที่ที่อนุญาตให้เปิดแบบมีเงื่อนไข เช่นตลาดนัดจะอนุญาตให้เปิดเพื่อขายอาหารเท่านั้น ร้านอาหารจะเปิดให้บริการเฉพาะซื้อกลับบ้าน ยกเว้นในโรงพยาบาลและโรงแรม แต่ว่ายังไงก็ตามสถานที่ที่มีการจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ยังคงเปิดให้บริการได้ตามปกติ แต่ว่าจะอนุญาตให้จำหน่ายเฉพาะสินค้าอื่นเท่านั้นนะคะส่วนทางด้านของอธิบดีกรมราชทัณฑ์นายอายุธสินทบพันธ์ค่ะ ก็เปิดเผยข้อมูลออกมาว่ากรมราชทัณฑ์ได้ทำการสั่งล็อกดาวน์เรือนจำทัณฑสถาน และสถานกักกัน สิบสาม แห่งในพื้นที่เขต เจ็ด พื้นที่ใกล้เคียงและพื้นที่เสี่ยงแล้วค่ะ จะประกอบด้วยเรือนจำกลางนคร นครปฐม เรือนจำกลางเขาบิน เรือนจำกลางราชบุรี เรือนจำกลางสมุทรสงคราม เรือนจำกลางจังหวัดสุพรรณบุรีเรือนจำกลางเพชรบุรี เรือนจำจังหวัดกาญจนบุรี เรือนจำจังหวัดสมุทรสาคร เรือนจำอำเภอทองผาภูมิ เรือนจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ สถานกักกันนครปฐม เรือนจำพิเศษธนบุรี และทัณฑสถานหญิงธนบุรีค่ะ โดยย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมที่ผ่านมากรมราชทัณฑ์มีการเชิญคณะเทคนิคการแพทย์มหาวิทยาลัยมหิดล มาดำเนินการตรวจผู้ต้องขังแรกรับทั้งหมดรวมทั้งผู้ต้องขังกลุ่มเสี่ยง และเจ้าหน้าที่เรือนจำจังหวัดสมุทรสาคร โดยตอนนี้กำลังรอผลการตรวจอยู่ ส่วนในพื้นที่อื่นๆก็มีการประสานกับโรงพยาบาลในพื้นที่เพื่อการตรวจคัดกรองเพิ่มเติมต่อไป สำหรับในเรือนจำและทัณฑสถานอื่นๆในเขตจังหวัดที่พบผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็ให้อยู่ในดุลพินิจของผู้อำนวยการและผู้บัญชาการเรือนจำและทัณฑสถานที่จะดำเนินการล็อกดาวน์ได้ทันทีค่ะพร้อมกันนี้ก็ให้ปฏิบัติ หก มาตรการคือการแยกกักกันโรคผู้ต้องขังรับใหม่และรับย้ายอย่างน้อย สิบสี่ วันและต้องปฏิบัติตามกระบวนการแยกกักกันโรคที่ถูกต้องเข้มงวดด้วยนอกจากนี้ก็งดการเยี่ยมญาติช่องทางปกติโดยให้มีการเยี่ยมญาติทางไลน์แทนค่ะมาตรการคนในห้ามออกคนนอกห้ามเข้าด้วยการงดนำผู้ต้องขังออกทำงานภายนอกเรือนจำและงดการนำบุคคลภายนอกเข้าเรือนจำจะยกเว้นในกรณีที่มีเหตุจำเป็นสร้างความเข้าใจให้ข้อมูลที่ถูกต้องกับผู้ต้องขังและญาติตลอดจนจัดให้มีกิจกรรมผ่อนคลายความเครียดในระหว่างการงดเยี่ยมญาติโดยให้กำชับเจ้าหน้าที่ผู้ต้องขังและญาติว่าต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันและควบคุมโรคอย่างเคร่งครัดเช่นการสวมหน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าตลอดเวลาและการเว้นระยะห่างทางสังคมสุดท้ายค่ะให้งดการจัดกิจกรรมที่ต้องนำผู้ต้องขังมารวมกันมากๆและจัดหาหน้ากากอนามัยรวมถึงหน้ากากผ้าให้ผู้ต้องขังทุกคนอย่างน้อยคนละสองชิ้นซึ่งท่านอธิบดีกรมราชทัณฑ์ย้ำเลยนะคะว่าเรือนจำทัณฑสถานในพื้นที่อื่นๆที่ยังไม่มีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ให้ทางเรือนจำและทัณฑสถานแต่ละแห่งไปติดตามประเมินสถานการณ์กันอย่างใกล้ชิดภายใต้มาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ค่ะ ค่ะแต่อย่างที่บอกกันนอกเหนือจากที่สมุทรสงครามแล้วเนี่ยเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาก็มีการออกประกาศเป็นหนังสือด่วนที่สุดในการล็อกดาวน์หลายสถานที่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการด้วยเช่นเดียวกันนะคะเอาล่ะตอนนี้ สิบนาฬิกาห้าสิบนาทีพักกันสักครู่ก่อนหลังจากนั้นในช่วงหน้าเดี๋ยวจะกลับมาติดตามกันในรายละเอียดว่าถ้าเกิดเราอยากจะเข้าไปตรวจว่าติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หรือไม่แล้วไม่อยากจะต้องเสียค่าใช้จ่ายเองจะต้องมีรายละเอียดเป็นกลุ่มไหนและอย่างไรบ้างสักครู่เดียวค่ะ
ถึงเวลาแล้วที่คนฐานรากต้องมาก่อน พวกเขาต้องได้รับความช่วยเหลือ